สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ ที่ลำพูน เลยแวะมาข้างหลังบ้าน บ้านก็ ปลูกไว้3 ปีสูงท่วมหัวแล้ว นะครับ2-3 ต้นนะครับ พออยู่ได้ ยอดนู้น ตอนนี้ปลูกใต้ต้นลำไยกับชะอมอยู่ด้วยกัน แล้วก็สวยงามนะครับ แถวนี้ก็มีเยอะแยะกำลังปลูก นะครับ นี่ธรรมชาติเลย ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรสักอย่างปล่อยมัน โคนนี่มี2 ต้น เอาโยนลงดินเลย ไม่ได้เพาะด้วยซ้ำ เม็ดโยนลงดินหว่านไปก็ออกมาแบบนี้พอได้กินอยู่นะครับ วันนี้คนบ้านป่าขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ ผักหวานป่า อยู่หลังบ้าน คุณแม่ สวัสดีครับ